นั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการนะเผาพริกเผาเกลือกันก่อนนะฮะเผาพริกเผากระเทียมเผาหอมเอาไก่มาหั่นครับเป็นชิ้นๆครับผม ผมก็จะนำไก่ลงไปนะเพื่อนๆอกไก่ลงไปเลย ก็จะนำมะม่วงหาวมะนาวโห่ครับลงไปครับ นี่ครับ โอ้ชื่นใจมากเลยอากาศร้อนๆ สุดยอด สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินไงครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับกรกังฟูนะฮะวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่ในครัวกันอีกแล้วนะเพื่อนๆนะและวันนี้นะครับเราก็จะมาทำอาหารกันอีกเช่นเคยนะครับผมเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะคือวันนี้ผมจะมาทำอาหารที่มันแปลกๆหน่อยหรือมันไม่แปลกก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเพื่อนๆรู้เมนูนี้นะครับเพื่อนๆก็ช่วยทิ้งคอมเมนต์ไว้ผมด้วยนะเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆนะฮะคือเหตุผลมันมีอยู่ว่าน้องเนี่ยมันเอามะม่วงหาวมะนาวโห่มาให้ผมเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำไงกับมันดีเพราะว่าผมก็จิ้มเกลือกินก็แล้วกินก็ลองกินอะไรเรากินมาหมดแล้วแต่มีอยู่อย่างเดียวที่ผมไม่เคยกินเลยนะและวันนี้ผมก็จะมาทดลองนะโดยการเอามะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยมาต้มส้มนะและวันนี้ผมวัตถุดิบของผมก็มีอะไรไม่เยอะก็มีข่ามีตะไคร้มีพริกนะครับผมแล้วก็อกไก่พร้อมกับมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับผมจะตั้งชื่อเมนูนี้ว่าต้มให้หายง่วงนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการนะเผาพริกเผาเกลือกันก่อนนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> เผาพริก โอเคนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็เผาข่าตะ เผาพริกเผากระเทียมเผาหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจากนั้นเดี๋ยวผมก็ จะนำไปปอกเปลือกนะครับผม จากนั้นนะครับเพื่อนๆเราก็จะนำอกไก่นะครับมา หั่นนะ กันเพื่อนๆถามนะครับว่าทำไมผมถึงใช้แต่อกไก่เพราะว่าอกไก่มัน ไม่มีไขมันนะฮะมันเลี่ยงไขมันได้ นำเกลือลงไปนะเพื่อนๆนี่ใส่เกลือลงไป มาลองดูกันสิ ว่ามันจะเป็นยังไง กระเทียมกับหอมที่ปอกไว้นะครับเอาลงไปหมดเลย นี่ เอาลงไปหมดเลย ใส่ต้นข่าไปด้วย จากนั้นนะครับผมก็จะนำไก่ลงไปนะเพื่อนๆใส่ไก่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะครับผมก็จะนำมะม่วงหาวมะนาวโห่ครับลงไปครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับผมก็จะลองมาชิมดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าเดี๋ยวบี้หอมก่อนหอมวันนี้ไม่แตก อ้าวดูสิว่ามันจะเปรี้ยวไหม เปรี้ยวอยู่ เปรี้ยวอยู่ครับเปรี้ยวอยู่ จากนั้นครับเติมผงชูรสไปหน่อย อีกหนึ่งครั้งนะฮะเดี๋ยวรอมะม่วงหาวสุกอีกนิดหนึ่ง เมื่อกี้ก็รสเปรี้ยวมาแล้วนะเพื่อนๆนี่นะฮะมาแล้วรสเปรี้ยวมาแล้ว ต้มมะม่วง ต้มให้หายง่วง กลิ่นเปรี้ยวนี่ขึ้นมาเตะจมูกเลยนะครับเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว โอเคครับเสร็จ โอเคนะเพื่อนๆนะตอนนี้ก็มืดฟ้ามัวดินไปหมดแล้วฝนจะตกแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาตักแกงใส่ถ้วยนะครับ นี่ มันมาแล้วมันตกแล้วไม่ได้ใส่อย่างอื่นนะไม่มีผักชี ไม่มี ผักชีฝรั่ง นะครับผม ดิบๆไปเลย ถ้วยก็วิ่งดีจัง โอเค ทำไมต้องวิ่งบ่อยจัง โอเคนะเพื่อนๆนี่หน้าตาเดี๋ยวชิมหน่อย ชิมหน่อย อร่อย อร่อย สดร้อนๆโอ้ย ร้อนนะครับตอนนี้อากาศอ้าวมากเลยเพราะว่าฝนกำลังจะตกนะฮะไม่เป็นไร เสร็จพอดี <laughs> นี่นะเพื่อนๆนะดูดู ดู ดู นี่ดูให้ดูใกล้ๆเลยเฮ้ยเป็นไง นี่ นี่นะฮะดู ไอร้อนขึ้นเลยเพื่อนๆดูนี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาชิมดู ชิมให้เพื่อนๆดูนะไม่ได้โกหกนะอร่อยจริงๆนี่ โอ้ชื่นใจมากเลยอากาศร้อนๆ สุดยอด สุดยอดจริงๆเพื่อนๆมันเปรี้ยวนะแต่มันไม่เปรี้ยวเหมือนมะนาวนะมันเปรี้ยวหอมเฮ้ยมันเปรี้ยวอร่อย จะบอกตรงๆเลยว่าอร่อยกว่าเปรี้ยวมะม่วงอีกนะมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยเฮ้ยจริงๆมันหอมมันกลิ่นแบบมันเป็นกลิ่นแบบบ้านๆเลยนะเนี่ยใส่เครื่องครบๆแบบผมว่ามันโอเคเลยมะม่วงหาวมะนาวโห่สุดยอดจริงๆเพื่อนๆอร่อยจริงไม่ได้แกล้งชมไปลองทำกันเลยนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็คงลาเพื่อนๆเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วก็คอยติดตามไปเรื่อยๆคลิปต่อไปผมจะมาทำอะไรเพื่อนๆได้ชมกันอีกสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับอย่าลืมนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปแล้วครับ